ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมากับลูกพี่จะไปเป็นซุปเปอร์ฮีโร่สุดโด่งดังนั่นก็คือสไปเดอร์แมนเรียกมาว่าสไปเดอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้มากับลูกพี่จะออกปราบปรามเหล่าร้ายกันฮะเราจะไปช่วยเหลือผู้คนในเมืองกันไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะหล่อเท่ขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ลอง
เฮ้ยหมาโง่วันนี้เรามาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
เรียกผมว่าสไปเดอร์แฟรงค์
สไปเดอร์ฮัสกี้เหรอ
เฮ้ยผมเป็นสไปเดอร์แฟรงค์พี่หรอก
อาจจะสไปเดอร์แฟรงก์ก็สไปเดอร์แฟรงก์
เอาฟ้ามืดเลยพี่หรอก
โอ้เร็วมากหมาโง่เราเปิดคลิปกันนานมาก
ลูกพี่วันนี้เราจะต้องมาช่วยคุณตำรวจปราบปรามปีศาจเหล่าร้ายค่ะพี่ล็อกนี่เลยพี่ล็อกคุณตำรวจเขายืนเหงาอยู่ตรงนี้เขาบาดเจ็บด้วยพี่ล็อก
โอ้ยโอ้โหหมาโง่ดูแขนเขาสิแขนเขาถูกทำร้ายมาจนหักเลย
ไหนพี่ล็อกเราต้องคุยกับคุณตำรวจ
มาโง่คุณตำรวจเขาบอกว่ามันมีกลุ่มโจรมันยึดตอกซอกซอยแล้วก็คอยทำร้ายประชาชนแล้วต้องไปปกป้องประชาชน
เฮ้ยได้เลยพี่ล็อกเราเป็นสไปเดอร์แฟรงกับสไปเดอร์ลูกกระจอกเราต้องช่วยเหลือผู้คน
ได้ สไปเดอร์ร็อคไว้สไปเดอร์ร็อคไม่ใช่ลูกกระจอก
โอ้นี่แหละฮะหน้าตาของโจรผู้ร้ายที่เราต้องไปปราบปราม
นี่คือแก๊งโจรรอยสักมาโง่จัดการกันเลยไหมมาโง่
ไปเลยพี่ล็อก teleport
ว้าว
ว้าวนี่เหรอฮะนี่เลยเดี๋ยวฮัสกี้จะบวกให้แบบว่าแม่ไม้มวยไทยโปกปากโปกปาก
สไปเดอร์แมนไปเรียนมวยไทยมา
ใช่อะสไปเดอร์แมนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เลยเรียนมวยไทยพี่ล็อก
นี่หมาโง่มีการกิ้งหลบตะบองของโจรด้วยนะนี่กดกิ้งหลบได้ด้วยนี่
จ้าจ้านี่พี่ล็อกหมักกิ้งคนเดียวก็ได้นี่
นี่
กูกากะ
หมาโง่ไหนแกวะแล้วไหนชันวะดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พี่ล็อกหมากกิ้งหลุนๆเป็นคิงคองอยู่นี่ไงอะ
<laughs> หมาโง่แกเป็นขนุนนะเป็นขนุนหรือสไปเดอร์แมนฉันแยกตัวเองกับแกแล้วก็เพื่อนไม่ค่อยออกเลยอะหมาโง่
ก็เราแต่งตัวเหมือนกันเนอะพี่ล็อก
เฮ้ยมันไม่หล่อเท่หมาโง่ฉันต้องการความแตกต่าง
พี่ล็อกต้องเก็บตังค์ซื้อชุดนะตอนนี้หมามีตังค์อยู่แค่ประมาณ158 บาทถ้วนพี่ล็อก
<laughs> จะมี260
พี่ล็อกเราต้องปราบปรามโจรให้ได้12 คนนะลูกพี่
นี่ไงหมาโง่ฉันได้10คนแล้วแล้วทำไมฟ้ามันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างวะเนี่ย
ในจักรวาลแห่งนี้มันเป็น multiverse ที่แบบว่าชั่วโมงเดียวก็พระอาทิตย์ตกแล้วพี่ล็อก
ครับ เร็วมาก
ตัวที่12 J
เจ โอ้หมาโง่ต้องไปคุยกับคุณตำรวจรายงานว่าเรากำจัดโจรรอยสักเรียบร้อยแล้ว
ลูกพี่อย่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ
หมามีอะไรอยากลองอ่ะเราเป็นไปเดอร์แมนเราต้องโหนใหญ่ด้วยเด้พี่ลองดูจ่ายจะปู
โอ้สุดยอดว้าว
ว้าวหมา landing ลงมาบนนี่พี่ล็อก
นี่มันรางรถไฟนี่หว่าหมาโง่ถ้าเราอยู่บนนี้เราจะโดนรถไฟชนเราได้นะหมาโง่นะ
นั่นเสียพี่ล็อกงั้นเราไปตรงอื่นดีกว่าวู้ฮู้สไปเดอร์ฮัสกี้มาแล้ว
หมาโง่เราฉีดใยไปติดกับอะไรวะฉีดใยไปติดกับฟากฟ้าอย่างนั้นเหรอ
นี่พี่ล็อกหมาขึ้นมาบนยอดตึกว้าว
นี่เราฉีดใยไปติดกับฟากฟ้าแล้วก็กลับมาหาคุณตำรวจหมาโง่
พี่ล็อกหมามีปัญหานิดหน่อย
แกกลับไม่ถูกใช่ไหม
เฮ้อ มาเจอคุณตำรวจแล้วฮัสกี้มาแล้ววู้ฮู้
เอ้ยลงมา
จ้า
super hero landing ซะด้วย
พื้นแตกเลยพี่ล็อกคุณตำรวจหมาปราบปรามโจรเรียบร้อยแล้วฮะ
เขายังทำหน้าเศร้าอยู่เลยหมาโง่สงสัยภัยอันตรายจะยังไม่หมด
โอ้โนพี่ล็อกเขาบอกว่ามันมีกลุ่มโจรติดอาวุธปืนไรเฟิลด้วยอ่ะ
โอ้เขาคือกลุ่มโจรไอ้โม่งนี่ไงหมาโง่ตัวนี้เลยตัวที่สอง
โอ้นี่เลยเหรอฮะ
ใช่
พี่ล็อกก่อนไปแบบว่าเรามีตังค์800เราทำอะไรได้บ้างอะ
ไหนดูดิ
นี่ไงพี่ล็อกเราสามารถอัปเกรดการต่อยของเราให้หนักหน่วงขึ้นได้
อ้าวรออะไรล่ะครับอัพเลยจัดไป
พี่ล็อกเราสามารถเพิ่มการโจมตีโดยการเตะได้ด้วย 5,000 บาทอะหมาไม่มีตังค์
เฮ้ย
เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะ
A few moments later.
เย้ยลูกพี่ทำไมชุดไม่เหมือนของฮัสกี้อะ
ชวบชวบนี่ฉันไม่อยากชุดเหมือนแกอีกอย่างเดี๋ยวคุณผู้ดูเขาแยกเราไม่ออกไงล่ะหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกไปได้ชุดมาจากไหนอะหล่อเท่
เฮ้นั่นไงคือความลับของฉันหมาโง่
ความลับอะไรอะ
เติม Robux
ลูกพี่ชิงชุงเหรอฮะ
ให้แล้ว
พี่ล็อกนี่เลยมาปราบโจรในโม่งกันฮะ
<laughs> ได้เลยหมาโง่เราไปกำลับจอในโม่งกันดีกว่าลุย
ว้าวพี่ล็อกหมาไม่มีตังค์
เฮ้ย ไม่มีตังค์เปิดวาร์ปอย่างนั้นเหรอ
หมาไม่มีตังค์เปิดวาร์ปหมาต้องไปหาเขาเองอะพี่ล็อก
โถ่ไอ้หมาโง่
หมาหมดตูดหมาเอาไปอัปเกรดหมัดหนักของฮัสกี้
อเน็ตอนาถ2.50 บาท
นี่แน่หมามาแล้วจ๋าจ้าจ้าจ้าฮัสกี้มาแล้ว
เราต้องกำจัดโจรไอ้โม่ง12ตัวเหมือนเดิมหมาโง่
พี่ล็อกหมาค้นพบวิธีการหาตังค์นี่เลยพี่ล็อกเปิดกล่อง
เฮ้ย เปิดกล่องก็ได้ตังค์อย่างนั้นเหรอนี่หมาโง่ฉันคุยขยะอ่ะในขยะไม่มีตังค์
พี่ล็อกหมาเพิ่งกำจัดได้7 ตัวเอง
แกอ่อนยังไงล่ะหมาโง่นี่ดูฉันซะก่อน
โอ้โหพี่ล็อกปราบโจรตั้งแต่สว่างยันมืดยันสว่างอีกรอบหนึ่งแล้วก็มืดอีกรอบพี่ล็อก
ใช่แล้วเอ้ยหมาโง่แกอย่ามัวต่อยโจรเพลินนะมันยิงสวนกลับด้วยนะเดี๋ยวตุยเย่เอานะหมาโง่
เฮ้ยหมาเป็นสไปเดอร์แฟรงค์หมาแขวแก้ว
เอ้ยถึงเป็นสไปเดอร์แฟรงก์แต่ก็ไม่ได้กันกระสุนนะเว้ย
ลูกพี่หมาปราบโจรครบแล้ว
จัดไปหมาโง่แล้วก็ไปคุยกับคุณตำรวจดีกว่า
ลูกพี่แป๊บนึงหมาอยากสำรวจเอาขึ้นไม่ได้อะพี่ล็อก
เอ้ย
เว้ยพี่ล็อกดูนี่สไปเดอร์แมนปีนตึกไง
โจ้หล่อเท่ทำไงวะตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อว้าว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 หมาโง่แล้วเหมือนเห็บหมามา
นั่นนี่พี่ล็อกทำไมมองไกลๆเหมือนเห็บหมาเหมือนจิ้งจกอะ
หมาโง่แขนขาแล้วสั้นไม่ต่างจากเห็บหมาเลยว่ะหมาโง่อ่ะไปกลับไปหาคุณตำรวจด้วยการโหนใยฟิว
นี่แน่ teleport อะไรไม่ใช้มันไม่หล่อเท่
ไม่มีตังค์ใช่ไหมล่ะ
เฮ้อคุณตำรวจหมามาแล้ว
คุยกับคุณตำรวจกันเจ๊ว่ายังไง
พี่ลองเอาหน้าไปก่ายเขางั้นได้ไง
ขอเกาะในคุณตำรวจ
คุณตำรวจบอกว่ามันมีกลุ่มโจรที่แข็งแกร่งกว่าเดิมติดอาวุธที่โหดร้ายกว่าเดิมอยู่ในเมืองด้วย
คราวนี้เป็นกลุ่มโจรใส่สูทใส่หมวกเลยหมาโง่ดูดิ
คนนี้แน่นอนหน้าตาเหมือนพี่ร็อคเลยอะ
ทำไมต้องหน้าตาเหมือนฉันอีกแล้ววะ
หน้าเหมือนปวดขี้
<laughs> ไอ้หมาโง่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้แบบว่าหมาหิวตังอะพี่ร็อคพี่ร็อคดูฝั่งตรงข้ามนี่มันมีกล่องเต็มเลยหมาต้องการจะไปเก็บกล่อง
ได้เลยหมาโง่เอาไปเก็บกล่องก็ได้ไป
นี่แน่หมาหิวตังเก็บตังว้าว50 บาทถ้วนพี่ร็อค
<laughs> เยอะมากโถถัง
นี่เลย
กี่บาทหมาโง่
25 บาทถ้วน
<laughs> คงจะรวยหรอกหมาโง่
เอานั่นไม่ใช่พี่ร็อคนี่นะ
ไม่ใช่ฉันอยู่กับคุณตำรวจนี่
โอ๊ยพี่ร็อคมาเจ็บอะเพื่อนต่อยฮัสกี้
เอามันต่อยกันเองได้ด้วยเหรอหมาโง่
ไหนพี่ร็อคมาทดสอบกับฮัสกี้หน่อยเด้
ได้อะไรแกอยู่ไหนอะ
มาอยู่กับคุณตำรวจอะ
ไอ้ตรงนั้นเป็น safe zone นะเปล่า
งั้นเราต้องไปไหนอะ
นี่ไงก็โหนมาตอนนี้มาตามมาฮัสกี้
โฮฮิโฮฮิโฮฮิ
เดี๋ยวนั้นมันทาจานนะไม่ใช่สไปเดอร์แมน
เอาผิดเรื่องเหรอ
เออผิดเรื่องเปิดก่อนได้เปรียบไว้เปิดก่อนได้เปรียบจ๋าจ้าจ้าจ้า จ๋าจ้าจ้า
หน่อย อะเบอร์
<laughs> โอ้หมาโง่จริงด้วยเราสามารถสู้กันเองได้ด้วยนอก safe zone
ตุ้ยเย่ ลูกพี่นี่ไงโจรหน้าหนวดพี่เราก็ต้องปราบปราม
จัดการอะไรหมาโง่ไอ้แต่ตัวนี้
จ้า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 
มันถือลูกซองมันยิงหนักนะหมาโง่ระวังตัวเย่เอานะ
มีลูกซองแล้วมีลูกถุงไหมพี่ล็อก
มุกหรือเปลือกหอย
หนินเนี่ยกำจัดโจร หนินเนี่ยโอ้พี่ล็อกเขายิงตอบเขายิงฮัสกี้ด้วย
บอกแล้วหมาโง่ต้องคอยกิ้งหลบด้วยไม่งั้นเราจะโดน damage เต็มๆ
เฮ้ยฮัสกี้บุกตะลุยไม่มีเรากิ้งลงกิ้งหลบเลยไม่จำเป็น
เลือดแกกำลัง หมาโง่ฉันเตือนแล้วนะ
เฮ้ยหมายังแขวแก้วอยู่พี่ล็อกหมาเป็นสไปเดอร์แฟรง
หมาโง่หนังแมงมุมไม่ได้กันกระสุน
อเบอร์
<laughs> อย่าพูดไม่ทันขาดคำเลยลงไปกองซะแล้ว
เฮ้ ตุยเย่
มันเคยฟังกันบ้างไหมเอ้ยหมาโง่เรามาลองท่าใหม่กันดีกว่า
นี่เลยหมาจะซื้ออันนี้อ่ะมันเหมือนมันเป็นใยแบบจับโจรพี่ล็อก
ยายจับโจรนะไม่ใช่ยายจับแมงวันนะหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกอย่าบูลลี่ฮัสกี้
นี่ส่วนท่าที่ฉันซื้อมาใหม่นี่หมาโง่เว็บแดน งึกงึกงักมันเป็นงึกงึกงักงักนี่
เย้ยพี่ล็อกรอหมาด้วยเดี๋ยวหมาจะเอามาโชว์ลูกพี่จับตาจับตูดดู
ไหนวะ ว้าว
แล้วไงต่อ
ยายดักแมงวันจริงด้วยหมาโง่
ว้าวพี่ล็อกมันใช้แบบอย่างงี้อย่างงี้ไง
<laughs> เออมันต้องไปลองกับนี่เลยหมาโง่คนพ่นยาฆ่าแมลงเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ย
ลุย
มันเป็นงึกงึกอู้แรงมากหมาโง่อู้มันเป็นงึกงึกงักงัก
พี่ล็อก
นี่เราโจมตีระยะไกลหมาโง่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดไฟติดไฟ
พี่ล็อกใหญ่ฮัสกี้ไม่เห็นจะติดอะไรใครเขาเลยอ่ะ
เออแกยิงให้ถูกเลยดิเล็งให้มันดีๆดิหมาโง่
หมาเล็งดีแล้วนี่เน่นนี่เน่นนี่เน่นนี่เน่ติดกับพื้นไปซะโจรนี่เน่
โอ้ยสุดยอดเลยหมาโง่หน้าเขาเงือบไปทิ่มกับพื้น
แล้วหมาก็เดินไปต่อยเขาอยู่ดีพี่ล็อก มาจะจับโจรคนนี้
โอ้ยหมาโง่
ฮ่า
มันยิงแรงมากไอตัวปืนไฟโอ้ยหมาโง่
ฮัสกี้ไม่กลัวไฟอยู่แล้วพี่เราเห็นนี่ติดใหญ่ ยิ่งใหญ่ติดขาไว้
แกไม่กลัวไฟแต่แมงมุมกลัวไฟนะหมาโง่
นี่เน่
หมาโง่ระวังตัวเย่นะหมาโง่นะ
เฮ้ยหมายังอยู่พี่เรามาแขวแก้วมา
เอ้ยจ๋าโอ้ยโอ้ยหมาโง่โอ้ยแมงมุมร้อน
ลูกพี่เราหมาจะช่วยเองนี่นะจับใหญ่จับใหญ่จับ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 
เอ้ยสุดยอดนี่มันการต่อสู้แบบทีมเวิร์กสุดยอดเลยจ๋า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 
จ๋าจะพี่ชายอยู่นิ่งๆเด้อ
สุดยอดเลยหมาโง่ฉันว่าเราแข็งแกร่งพอที่จะล้มบอสตัวต่อไปแล้วแหละหมาโง่
พี่ลองมาว่าวแล้วว่าวอีกหมายิงใหญ่ไม่โดดหนินเนี่ยไปต่อยเลยแล้วกันพี่ลอง
<laughs>
ลูกพี่หมาทนความกากของใยของหมาไม่ไหวแล้วหมาซื้อใยอันใหม่มา
ได้เลยหมาโง่ทำแล้วก็ทำเหอะเราจะต้องมากำลาบนี่โจรใส่หน้ากากถือแบตช็อตยุงเนี่ย
ลูกพี่อย่าพึ่งเดี๋ยวลูกพี่ดูพลังของฮัสกี้นะ
ไหนดิสำแดงเดชดิโชว์ลำแสงดิ
หนินเนี่ยปาระเบิดใหญ่เข้าไป แล้วก็แขกมาลืมเลยพี่ล็อก
โอ้ โอ้
อเบอร์
หมาโง่แล้ว ไอ้หมาโง่แล้วแกลากแขกมาขนาดนี้แล้ว ตัวเย่ไอ้หมาโง่
เดี๋ยวพี่ล็อก
หมาโง่ฉันลาออกจากทีมแก <laughs> ฉันไปอยู่ทีมเดียวกับแกแล้ว
ระเบิดเรียกแขกไงพี่ล็อก
โอ้โหเรียกแขกจริงๆอะแขกมาเต็มเลย
หนินแน่ระเบิดเรียกแขกแล้วก็โกย
เอ้ยหมาโง่รอไปงั้นแหละเดี๋ยวฉันจะยิง
จ๋าจ้าจ้าจ้าเฮอเบอร์
ระยะไกล <laughs> โอ้ยไอ้ฮัสกี้ไอ้สไปเดอร์ฮัสกี้
พี่ล็อกตัวนี้มันตีแรงมากเลยอ่ะ
จะบอกว่านี่ถึงจะตีแรงแค่ไหนอะยังเข้าไม่ถึงตัวฉันฉันก็ยิงมันตัวเย่ได้แล้วนี่ใยของฉันแรงมาก
ลูกพี่ฮัสกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮัสกี้ก็ตุยแย่แล้วมันตีทีเดียวเราก็ตุยแล้วพี่ล็อก
ถ้าที่แกซื้อมานี่มีแต่กากๆนั่นเลยอะหมาโง่
นั่นนี่ลูกพี่ระเบิด
<laughs>
ไม่ เจ้ยลูกพี่อะไรมาก่อนหน้าฮัสกี้
นี่หมาโง่ดู skin ใหม่แล้วก็ลูกกระจอกคนใหม่ของฉันนี่เป็นโดรนแมงมุม
เอ้ยทำไมชุดพี่ล็อกดำมาเมี่ยวงั้นน่ะ
หล่อเท่ไปละหมาโง่
ลูกพี่ทำไมพลังที่หมาซื้อมามันหลอยถ้วยทุกอันเลยอ่ะ
เฮ้ย โถมาสงสารที่หน้าโง่
หมาเสียใจเนี่ยพี่ล็อกเราจะไปบวกกับพี่ชายกล้ามโตคนนั้นแล้วพี่ล็อกพร้อมยัง
จัดไปลุยเลยหมาโง่
หมาไม่มีตังค์เปิด teleport อะพี่ล็อก
<laughs> โหนใหญ่ไปอ่ะ
ลูกพี่พร้อมไหมยัง
งั้นเดี๋ยวฉันโหนใยตามแกไปก็ได้สงสาร
จ๋าจ้าจ้าจ้าฮัสกี้มาแล้วซูเปอร์ไม่ใช่สไปเดอร์แฟรงค์จ๋า จ้าเย้ยพี่ชายนี่เลยหมาจะปะ ระเบิดใหญ่
นี่หมาโง่ดูโดรนของฉัน
ลูกพี
หมาโง่
่
โอ้หมาโง่ฉันโดนต่อยน็อกลงกับพื้นอ๋อโอ้ตัวนี้มันไร้กาจนะหมาโง่นี่
หมาจะโจมตีโอโนพี่ล็อกโอเดเบอร์
หมาโง่มันยังไม่ตายหมาโง่
โอ้หมาแค่เป็นลมเหรอ
ใช่แกแค่น็อกไป3วิเฉยๆนี่ดูโดนฉันช่วยยิงด้วยจิ้วโอ้โห
มาเปิดกล่องก่อนพี่ล็อกว้าว75 บาทถ้วนพี่ล็อก
หมาโง่ไม่ใช่เวลามาเปิดกล่องมันหิวตังเลยตอนนี้เนี่ยฉันโดนต่อยอยู่เนี่ย
จ๋าจะฮัสกี้จะสู้เองนี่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 จ๋าจะเบอร์ลูกพี่มาเป็นลมอีกแล้ว
หมาโง่รีบลุกขึ้นมาเลย
เฮอเบอร์
ตัวเย่ไหมเนี่ย
ตัวเย่
<laughs> โอ้ไอสไปเดอร์ฮัสกี้
ไม่รอหมาด้วยว้าวแต่พี่ล็อกระหว่างทางมีกล่องอ่ะขอมาเก็บกล่องก่อน
ซูเปอร์แฟรงค์ไอฮัสกี้
นินเนี่ยมาลงมาแล้วปุ๊จู นินนี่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 
เฮ้ย
husky ต่อสู้อ้าวพี่ล็อกตู้เย่แล้ว
มาโง่บ้าบ้าบ้าเดี๋ยวคนดูรู้
ทุกคนพี่ล็อกตู้เย่
ไอ้บ้า
จ๋าจะ husky สู้ชีวิต พี่ล็อก husky โดนลุมกระทืบพี่ล็อกเฮเบอร์
<laughs>
เราสามารถพิชิตนักเลงกล้ามโตได้แล้ว
มังโง่ต่อไปคุณตำรวจเขาบอกว่าให้เราไปปราบเวนอมศัตรูคู่อาฆาตของเราไอ้ซีบีโอตัวยึกยือยึกยึกยึกนั่นน่ะ
ที่มันหน้าตาคล้ายๆพี่ล็อกอะ
ใช่แล้ว ไอ้หมาโง่จะไม่ได้หน้าตายือยือยึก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 แบบนั้นเว้ย
นั่นไงพี่ล็อกหมาเห็นมันขยับอยู่ในแผนที่
มันกำลังเคลื่อนที่หมาโง่เจ้าวันนี้แหละต้องตามไปปราบมัน
หมาจะไปดักหน้าเวนอม
ดักหน้าดักหลังเลยฉันดักข้างหลังเองหมาจ้าจ้าจ้า
พี่ล็อกหมายิงใหญ่ชนตึก
อ๋อหมาโง่มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้จ้า โอ้หมาโง่มันตีแรงมากตีทีเดียวลงไปนอนกับพื้นไอ้จ้า
husky มาแล้วลูกพี่
หมาโง่แล้ว ฉันโหนใยเล่นหนังแกกับมันอยู่เนี่ยจังหวะนี้แหละหมาโง่
จ้า นินเนี่ยยิงเป้าเวนอมยิงใส่สะดือเวนอม
เจ
เจ
สุดยอดไปเลยหมาโง่
เธอมันตัวแย่ง่ายจังอะพี่ล็อก
อันนี้ไงเพราะมันมีหลายตัวนี่มาอีกตัวแล้วเนี่ย
เจยนินเนี่ยยิงใหญ่โอ้โหว้าวล้วนพี่ล็อก
ไอ้ที่โดนนี่ไม่ใช่ใหญ่แกเลยใช่ไหมหมาโง่
พี่ล็อกเราต้องปราบตั้ง12ตัว
เฮ้ย
และนี่ประตูที่มีของหมอแปลกเหรอ
ประตูที่มีอะไรไม่รู้อะแต่มันออกมาจากประตูนั่นแหละ
นั่นไงพี่ล็อกมันอยู่ตรงนั้น husky จะไปปาใยใส่มันจ๋าจะ husky มาแล้วอ้าว
มาไม่ทันหมาโง่เพื่อน <laughs> เพื่อนป่าไปแล้ว
เพื่อนปราบอย่างรวดเร็วนี่ไงจ๋าจะ
อาจจะไม่เป็นฉันละอ๋อจะทำไมเป็นฉัน
เพื่อนเราแข็งแกร่งสุดยอดเลยพี่ล็อก
สุดยอดไปเลยหมาโง่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยหมาโง่นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
เราเป็นลาพาพี่ล็อก
เหมือนลามะไหมวะ
พาละอ่ะพี่ล็อก
<laughs>
พี่ล็อกมาโหนใหญ่ชนเสาโอ้ชนทุกอย่างโป๊กปากพี่ล็อก
โอ้ยเขาก็หลับ หมาโง่กูโดนรถชน
ลูกพี่หมาโหนใหญ่โดนถูกประตูที่ไม่ปิวเลยอ่ะ
หมาโง่จะโดนรถชนจะไปได้แมนผู้แข็งแกร่งโดนรถชน
จ๋าจะ พี่ล็อกหมามาไม่ทันทุกทีเลย
เราจะได้ทันสักตัวหนึ่งไหมหมาโง่
นั่นไงพี่ล็อก จ๋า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 
ตัวนี้แหละหมาโง่เราต้องยิงโดนสักทีหนึ่งยิงตูด
ยิงตูดของเวนอม
ไอ้ ตัวเย่
บ้าเบอร์
หมาโง่มาเคลียร์กันหน่อยหมาโง่เมื่อกี้เหมือนฉันโดนยิงจากข้างหลังอะเก้พอจะเห็นไหมว่ามันเป็นฝีมือของใครยิงตูด
ยิงตูดของเวนอม
ไอ้
น่าจะเป็น husky อะ
ไอ้ฮัสกี้ กลับไปนี่เลยนะเว้ย
ไม่รู้ไว้ชี bye bye
ไอ้ฮัสกี้
นั่นแหละฮะทุกคนการเป็นสไปเดอร์แมนของพวกเราสองคนจิ้ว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 
ไอ้หมาก็
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
ไอ้หมาโง่
เฮ้อ
เอาเข้าไปเลื่อนแล้วกับ
เน้นยิ่งใหญ่
ไอ้หมาก็หยุดบูบี้จะเดี๋ยว
แปะพี่ล็อกไว้กับพื้น เฮ้อ